โอ้ โอ้เสียวครับ
บอกได้มั้ง อ้าว
ก็ตอนนี้พายงามเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ก็จะได้พาพายงามลง มา ผูกนะครับ ก็ คุณพ่อไม้กำลัง จะขึ้นไป แก้นะครับเชือกคอนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับผม ที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเดินทางมาถึงแล้วครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ วันนี้นะครับ
เมื่อปีที่แล้วเราก็มาเนาะ
ครับ ได้ พาเจ้าสุดโลนะครับพายงามนะครับ มา ออกงานนะครับวันนี้มาแทนพ่อใหญ่นะครับ ว่าพ่อใหญ่มีอาการตกมันนะครับ
อาเจีย
ก็ กำลัง พาเจ้าพายงามลงรถนะครับ มาดูลีลานะครับ
เดี๋ยว
เจ้าพายงามลงรถ เป็นอย่างไรครับ ก็ เตรียมโซ่นะครับ มัดใส่ขานะครับ เพื่อจะได้พาไปผูก ให้พายงามได้พักผ่อนก่อนนะครับก่อน
สกุลดีเฮา
ถึงเวลาแห่นะครับ กำหนดแห่วันนี้ก็ อยู่ที่ตอนบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับวันนี้
เอา ทิศหน้าไปอีกแล้ว เอาเชือกลง เชือกนี้ เอานี่เอา เอาเราะยุ่งเลยเอา ลงเลย
โอ้ ดูครับ ท่าลงรถของพายงามเท่มากเลยนะครับ
โอ้ย เพิ่งเต้นกลองจริงนะครั้งไรโอ้ย ไอ้ตุ้งเต้นกลองจริงนะครั้งแล้วเยอะ
โอ้ ก็จะ มี ลีลาบ้างนะครับพายงาม ลงรถครับ
ไม่ได้ออกงานนานแล้วขี้เกียจ
ครับ
ขี้เกียจเหมือนควาน
<laughs> ไปก็คือพ่อแม่
มานี่มานี่ พอ ใครทำอะไร ฮะ ลุงตัดต้นไม้บ่สเกิลตัวนี้หายไปไหนวะ
อะไรนะ
สเกิลโซ่เล็กหายไปไหน
อยู่นั่นเองเลยครับ
ฮะ
อยู่นั่นนี่
ไม่มี
ไม่มีบ่
ใครถอดออกไม่รู้
อ๋อ ก็ งานนี้นี่ปีที่แล้วพ่อใหญ่ก็มานะครับ ปีที่แล้วนี่เป็นพ่อใหญ่นะครับที่ได้มาแห่นะครับ แต่ปีนี้พ่อใหญ่ อยากพักผ่อนเร็วหน่อยครับปีนี้ ก็เลย น้ำมันออกก่อนนะครับ ตกมันนะครับมาไม่ได้ครับก็เลยส่งตัวแทนนะครับ เป็นเจ้าพายงามนะครับ สุดโลของเรานะครับ
ถึงอ่ะ ชี้เลย
ก็จะพาพายงามไป ล่ามก่อนนะครับ
เฮ้ยขึ้นเลย
ก็ นี่ครับเจอทำเลแล้วนะครับ ที่จะให้พายงามพักผ่อนนะครับ
ใส่สักครึ่งเลยฮะ สูงสูง
โอ้พายงามลงมาก็ มีอาหารเลยครับ เป็น
ใหญ่เอ้ยหลานขอลามสั่งเด้อ
ต้นไม้ครับ เป็นต้นไม้ที่เป็นยานะครับ ที่ อยู่แถวบ้านเราก็หาตัดให้น้องช้างกินนะครับ เวลา ช้าง
ถอยมามามาเวลามา
ไม่สบายนะครับ
ถอยไหม ถอยมา มามามาถอยมา ถอยมามา มา ถอยหลังมา ถอย
โอ้สงสัยคันเร่ง
ถอยหลังถอยถอย
พายงาม
ถอย ถอยมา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 มุนมามา เอา
โอ้
เอา เอา ถอย
ก็หลังจากที่ มัดพายงามเสร็จนะครับ ก็ปล่อยให้พายงามได้พัก ตาม อัธยาศัยนะครับ ก็รอกำหนดแห่นะครับ โอ้ดูหักต้นไม้กินใหญ่เลยครับพายงาม เดี๋ยว พาไปดูครับว่ามีเชือกไหนมาแล้วบ้างครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นช้าง ทีมงานวัฒนธรรมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นพายชัยมงคลนะครับ ก็มาถึงก่อนเราได้สักคู่หนึ่งนะครับ ก็ควานของ ทางพายชัยมงคลนะครับ ก็ได้พาไปผูกนะครับ เพื่อให้น้องได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็จะมี พายหนุ่มเสกนะครับ ที่เดินทางมาถึง ก่อนแล้วนะครับ ลุงสวัสดีครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับพายนมเสก็ได้ ผูกอยู่ที่นี่นะครับ ใกล้รถนะครับคุณตาก็ นอนเฝ้าครับ โอ้โหเบนไม่ได้ไปกับคุณพ่อเหรอครับ
แบนรับงานแล้วครับนี้
โอ้
มันจะมี ก่อน
โอ้ยนวดขาจะมานวดกระจูกันยังไงล่ะเว้ย
ก็อยู่ตรงนี้นี่
ก็มันที่มันอยู่ตรงนั้นเนาะ ก็จะให้มันไปอยู่ตรงไหนก็ที่มันอยู่ตรงนั้นเนาะ
อยู่ตรงนี้นี่
วันนี้มีช้างมากี่เชือกครับคุณตา
ห้าครับ
ห้าครับ เหลือพายอะไรครับ
เชือกเหลือพายดอยกับพายทองแท้
โอ้พายภูดอยกับพายทองแท้นะครับ
ภูดอย
ยังเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ ก็ มีช้างมา5เชือกนะครับวันนี้ ก็จะมี พ่อพายหนุ่มเสกนะครับแล้วก็พายงามนะครับ แล้วก็พายชัยมงคลที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็เหลือ พาย ทองแท้นะครับกับพายภูดอยนะครับที่กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ก็ น่า จะถึงแล้วนะครับใกล้น่าจะถึงแล้วนะครับ
แค่อันนี้
ตอนนี้ พายทองแท้นะครับกับพายภูดอยนะครับก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ พายทองแท้กับพายภูดอยลงรถนะครับ โจจิ เดี๋ยว ก็จะไปขับรถมาก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็พายภูดอยกับพายทองแท้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็กำลังจะ ลงรถนะครับ มาดูนะครับว่า จะลงรถยังไงนะครับ ทางพายสองเชือกนะครับ ก็น่าจะเป็น ถอยลงเชือกหนึ่งนะครับพายภูดอยน่าจะถอยลงนะครับ นี่ครับ ก็ ถอยลงนะครับ พายภูดอยนะครับ โอ้ลงมาแล้วครับ หล่อมากครับ ดูครับ ต่อไปก็จะเป็น พายทองแท้นะครับลงรถนะครับ เราก็ต้องถอยดูอยู่ห่างๆนะครับ ว่าเรา ไม่รู้นิสัยเขานะครับเพราะว่าไม่ใช่ช้างที่เราอยู่ด้วยนะครับ ก็ป้องกันอันตรายนะครับ
น่าจ้องตรา
นี่วัว มีบาจามเลย นี่ตะโมกราเนี่ยเมียนนี่ ตะโมกรา
เห็นบ่
นี่ตะโมกรามีบาจาม โอ้ย เดี๋ยวตะมือสั้นกับตะวัน
โอ้ยถ่ายจะนานแล้ว โอ้มาดูครับวิธีการลงรถนะครับ ลงเหมือนกับพี่พายงามเลยนะครับ โอ้ดูครับ โอ้
จะลงวะมันเคยลงรถด้วย
โอ้เสียวครับ
นี่
ใจเย็นใจเย็น พายใจเย็น โอ้
เอาดีครับนะลูกดีครับพี่สวย ครับ
โอ้
พี่สวย
โอ้เสียงหวานมากครับ พายทองเท ครับก็จะ ให้ น้องๆช้างไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ